สวัสดีค่ะ เห็นท่าที่ครูมนฝึกไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้มืออีก 2 ท่าที่เหลือค่ะ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร ตามเข้าไปดูในสตูดิโอนะคะ คลิปที่แล้วครูมนได้แนะนำเรื่องของการวางมือแบบผ่อนคลาย และการกำหมัดหรือการกำมืออย่างถูกต้องไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำอีก 2 ท่าการใช้มือที่เหลือค่ะ ท่านี้ครูมนขอเรียกว่าท่าขยุ้มมือค่ะ ซึ่งในภาษาจีนกลางจะเรียกว่าโก โดยเราจะเริ่มจากการวางมือแบบผ่อนคลายนะคะ จากนั้นให้เรารวบปลายนิ้วทั้งหมดเข้ามาหากัน และให้ปลายนิ้วสัมผัสกันแบบนี้ค่ะ เราจะไม่เหยียดตึงแบบนี้นะคะ อันนี้ผิดค่ะ เราต้องวางมือแบบผ่อนคลาย ขยุ้มมือ ให้มีลักษณะโค้งแบบนี้ค่ะ ท่าขยุ้มมือนี้นะคะ เราจะพบเห็นได้บ่อยจากท่าแส้เดี่ยวค่ะ ท่าสุดท้ายก็คือท่าอุ้มบอลค่ะ ชื่อท่าว่าอุ้มบอลก็ต้องจินตนาการว่าเรากำลังอุ้มลูกบอลอยู่ใช่ไหมคะ ลูกบอลลูกนี้อาจจะมีขนาดใหญ่สักเล็กน้อย แต่ว่ามีน้ำหนักที่เบามากๆเลยค่ะ เราอุ้มได้สบายเลย มือบนนะคะ ให้อยู่บริเวณกลางหน้าอก หรือว่าเราเรียกกันว่าตันเถียนกลางค่ะ และมือล่างให้อยู่ใต้สะดือลงไปสัก 2-3 นิ้ว ที่เราเรียกกันว่าตันเถียนล่างค่ะ ที่สำคัญของท่านี้ก็คือ ไหล่ไม่ยก ศอกไม่ยก แต่ว่าให้ผ่อนคลายทั้งหมดเลยค่ะ ท่าอุ้มบอลนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ในหลายๆท่าเลยค่ะ เดี๋ยวครูมนจะทำให้ดูสักหนึ่งท่านะคะ เป็นท่าการใช้มืออีก2ท่าที่ครูมนนำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ก็อยากจะขอให้มาติดตามชมกันเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่สมบูรณ์และเบิกบาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ